อัตตาหิอัตตโนนาโถ โกอินาโถปะโรสิยา อัตตนาหิสุตันเตนะ นาถังละปะติตุลลาปัง ตนแลเป็นที่พึ่งของตน คนอื่นไกลเล่าจะเป็นที่พึ่งได้ บุคคลมีตนฝึกฝนดีแล้ว ย่อมได้ที่พึ่งที่ได้ยาก ทำไมเราต้องพึ่งตน เพราะอะไร พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสไว้กับพระอานนท์ อานนท์ เธอจงมีตนเป็นประทีป มีธรรมเป็นประทีป มีตนเป็นสรณะ มีธรรมเป็นสรณะ ไม่เอาสิ่งอื่นมาเป็นที่พึ่งเป็นอยู่ เราเป็นเพราะอะไรเราต้องพึ่งตนพึ่งธรรม ถ้าเกิดว่าการเกิดใหม่ย่อมไม่มีแล้วไซ เราไม่ต้องจำเป็นเลย แต่ว่าต้องรักษาศีล ต้องทำความดี ต้องให้ทาน ต้องนั่งสมาธิกัน ไม่จำเป็นเราต้องทำสิ่งเหล่านี้เลย เพราะว่าไม่มีผลอะไร เพราะว่าถ้าการตายครั้งนี้ของเราจบสิ้นแก่ครั้งนี้ ของเหล่านั้นที่เราทำมาแต่กับศูนย์เปล่า ไม่มีผลนะ เราเองอยู่ประพฤติพรหมจรรย์อยู่ในศาสนานี้ก็ไม่มีผล ถ้าว่าการเกิดใหม่ย่อมไม่มี ถ้าว่าชาตินี้เกิดแล้วตายแล้วก็คือจบสิ้นแก่นี้ ทุกสิ่งทุกอย่างล้มเหลวหมด เพราะฉะนั้นแล้วการเกิดใหม่ย่อมมีอย่างแน่นอน นรก เดรัจฉาน เปรตวิสัย เทวดา และก็มนุษย์ย่อมมีแน่นอน นี่เรื่องนี้ไม่ใช่เป็นเรื่องนิทานที่หลอกเด็ก ไม่ใช่เป็นนิทานปรัมปรา ไม่ใช่เป็นหนังการ์ตูนที่แต่งขึ้นมา ไม่ใช่เป็นความเชื่อ แต่เป็นสัจจะความจริงนะที่เราต้องรู้ เพราะฉะนั้นแล้วนี่นะ มนุษย์นี่ พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสไว้ เอานิ้วเขี่ยเศษเล็บเศษดินปลายเล็บขึ้นมา แล้วก็ถามภิกษุว่า ภิกษุ ดินเตเล็บของตถาคตกับดินในมหาปฐพีอันไหนมากกว่ากัน ภิกษุทั้งหลายก็กราบทูลว่า ดินในเล็บของพระองค์กับดินในมหาปฐพีไม่สามารถเทียบกันได้ ส่วนหนึ่งในร้อย ส่วนหนึ่งในพัน ส่วนหนึ่งในแสน ดินในมหาปฐพีมากกว่าโดยแท้ พระผู้มีพระภาคเจ้าก็ตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย มนุษย์ตายไป ไปเกิดในนรก กำเนิดเดรัจฉาน และก็เปรตวิสัย มีมากกว่าโดยแท้ ส่วนมนุษย์ตายไปจะกลับมาเกิดเป็นมนุษย์มีน้อยเท่าเศษดินปลายเล็บของพระองค์ นะ แต่ก็ทัดครั้งที่สองมนุษย์นี่ตายไปไปเกิดเป็นเทวดามีน้อย แต่มนุษย์นี่ตายไปไปเกิดในนรกกำเนิดเดรัจฉานและก็เปรตวิสัยมีมากกว่าโดยแต่ นี่คือเรื่องจริง พระผู้มีพระภาคเจ้าไม่สามารถเทวาพูดปิดแม่ได้ได้แม้แต่คำเดียวเพราะอะไร เพราะว่าเราต่างหลายคนนี่ เราเคยทำบาปกันมาเป็นคนคนใหญ่ ตั้งแต่ตั้งท่าวัดที่ผ่านมา แต่ก็บุญก็ได้ทำมาคนคนใหญ่ เพราะฉะนั้นแล้ว พระผู้มีพระภาคเจ้าว่าเราต่างหลายเราได้เกิดมาเป็นโค และกาโตกก็นำไปฆ่าตัดคอ เลือดที่ไหลลงนั้นจากคอนั้น น้ำในมหาสมุทรต่างเสยังมากกว่า ยังน้อยกว่าเลือดที่ไหลลงจากคอที่เราถูกตัดเลยเห็นไหมมันยาวนานขนาดไหน เพราะฉะนั้นแล้วเราบอกว่าเราให้ทานอย่างเดียววันนี้เราให้ทานประจำ เราให้ทานประจำเราต้องพ้นแล้วจากนรก มันไม่พอ นะมันไม่พอ ให้ทานอย่างเดียวมันไม่พอ เราต้องทำบุญด้วย รักษาศีลด้วย เพื่อจะจัวจุนกันกรรม กรรมก็เหมือนน้ำ น้ำในแก้ว เออกรรมก็เหมือนก้อนเกลือ บุญก็เหมือนน้ำ หากเราเอาก้อนเกลือหนึ่งก้อนนี่ก้อนเต่านี่ เอามาใส่ในในแก้ว น้ำมันก็มีรสชาติเค็มไหม ย่อมมีรสชาติเค็ม เพราะว่าบุญน้อยน้ำมันน้อยแต่ว่าถ้าเราเอาก้อนเกลือก้อนเดียวกันนี่นะ เอาไปใส่ในแม่น้ำน้ำมันก็ไม่มีรสชาติเค็มชั้นใดก็ชั้นนั้น เพราะฉะนั้นแล้ว เราต้องทำบุญในมาก ทำบุญในที่นี้ไม่ต้อง ไม่ถึงว่าจะไหว้เงินทองแก่พระสงฆ์ก็ได้ ไม่ถึงไม่ต้องถวายทานแก่พระสงฆ์ก็ได้แต่เราทำบุญโดยการรักษาศีล ทำบุญโดยการเจริญภาวนานั่งสมาธิ รู้ลมหายใจเข้าออก ทำบุญโดยการรักษากายวาจาใจโดยกุศลบทกรรมบทสิบ สามารถทำบุญได้หลายวิธีทำบุญโดยการเจริญเมตตา เมตตาจิตก็ทำได้ ทำบุญด้วยการเห็นการเกิดดับของจิตก็ทำได้ ทำบุญด้วยความยินดีกับคนอื่นก็ทำได้ ทำได้หลายช่องทางมาก เพราะฉะนั้นแล้ว เราจงเปลี่ยน ทำบุญให้มาก รักษาศีล และการนั่งสมาธิ เพื่อจะเราไม่ต้องเป็นคนเดือดร้อนใจในภายหลัง นะ เพราะการตายเรานี่ริบรี่ทุกวัน นะริบรี่ลงทุกวัน แล้วการเกิดไม่ก็ย่อมมีแน่นอนเรานี่สร้างบ้านไว้ สร้างบ้านสร้างรถไว้ในชาตินี้แล้วแต่เราไม่เคยสร้างโภคทรัพย์ เตรียมพร้อมไว้ในชาติหน้าที่ เพราะฉะนั้นแล้ว สามกตีข้างหลังนี่รอเราอยู่ริบรี่ริบรี่ริบรี่นุยมปยายมเตรียมอีแตงอยู่เนาะ <laughs> อ๋อเนี่ยมันมันทิ้นกำตัวเลยมันตายตัวเลยเดี๋ยวได้แตงมันทักที นะ ก็จองอยู่เนาะ นะเพราะฉะนั้นแล้วเราต้องทำบุญให้มากๆทำบุญ รักษาศีลบุญด้วยการรักษาศีลบุญการเจริญภาวนา นั่งสมาธิรู้ลมหายใจเข้าออกนะ